สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง ธอร์เทพเจ้าสายฟ้านะคะ เป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของธอร์บุตรแห่งโอดิน ผู้ปกครองดวงดาวทั้งเก้ารวมถึงโลกของเราด้วย เขาเป็นหนึ่งในนักรบที่เก่งกาจที่สุดของหน่วยอเวนเจอร์ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในสปอยนี้ค่ะ โอดิน กษัตริย์แห่งแอสการ์ดกำลังเล่าถึงเรื่องราวในอดีตให้บุตรชายตัวน้อยทั้งสองฟัง ในสมัยคริสต์ศักราช เก้าร้อยหกสิบห้า ยักษ์น้ำแข็งซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตจากดาวโยทันไฮม์ได้บุกรุกดาวโลก โอดินจึงได้นำทัพมาช่วยเหลือ จนสามารถยึดขุมพลังของพวกมัน และขับไล่พวกมันออกไปได้ แต่พระองค์ก็ต้องเสียตาไปหนึ่งข้างจากการต่อสู้ เด็กน้อยทั้งสองมองไปยังขุมพลังที่บิดายึดมาได้ และรับฟังเรื่องราวอย่างตั้งใจ จนเวลาล่วงเลยมาพันกว่าปี ที่แอสการ์ดกำลังมีงานสถาปนากษัตริย์องค์ใหม่ ธอร์บุตรชายคนโต ผู้ที่สามารถยกค้อนวิเศษโยเนียขึ้นมาได้ กำลังสาบานตนเพื่อรับตำแหน่ง ท่ามกลางเหล่าสหายที่เคยร่วมเป็นร่วมตายและมารดาของเขา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ยักษ์น้ำแข็งกลับแอบลักลอบเข้าไปยังคลังอาวุธ เพื่อมาขโมยขุมพลังของพวกมัน ยังดีที่เดสทรอยเยอร์ผู้มีหน้าที่คุ้มกันห้องนี้สามารถจัดการพวกยักษ์น้ำแข็งได้ แต่เหตุการณ์นั้นทำให้พิธีต้องหยุดชะงักลง เมื่อโอดินและบุตรทั้งสองมาถึง ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรถูกขโมย แต่ธอร์ไม่พอใจอย่างมาก เพราะเหมือนเป็นการหยามเกียรติ เขาต้องการยกทัพไปจัดการยักษ์น้ำแข็งให้สิ้น โอดินได้ทัดทานไว้ เขากล่าวว่า รัฟฟี่กษัตริย์ของโยทันไฮม์และเขานั้นได้ทำสัญญาสงบศึกกันแล้ว พวกที่มาเป็นแค่กลุ่มเล็กๆ แค่เพิ่มการป้องกันให้ดีขึ้นก็เพียงพอ ธอร์ก็ยังดื้อดึง และจะใช้อำนาจของกษัตริย์สั่งการ โอดินต้องหยุดท่าทีโอหังของธอร์โดยย้ำว่าเขายังไม่ได้เป็นกษัตริย์ ธอร์จึงตัดสินใจชวนเพื่อนบุกโยทันไฮม์โดยไม่ขออนุญาต ทั้งหมดเดินทางผ่านประตูไบฟอสที่เชื่อมต่อโลกทั้งเก้าเข้าด้วยกัน แฮมดาวผู้เฝ้าประตูไบฟอสโดยปกติจะต้องห้ามธอร์ไว้ แต่เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมยักษ์น้ำแข็งถึงแอบเข้ามาแอสการ์ดได้ จึงปล่อยให้ทุกคนไป แต่เขาได้บอกว่าถ้าการกลับมาของพวกธอร์เป็นภัยคุกคามต่อแอสการ์ด เขาจะไม่เปิดประตูให้กลับมา วอลสแต็กขอให้ทิ้งสะพานค้างไว้ แฮมดาวกล่าวว่าการเปิดสะพานไบฟอสไว้จะปลดปล่อยพลังของไบฟอสทั้งหมดออกมาทำลายโยทันไฮม์ทั้งดวง รวมไปถึงพวกธอร์ที่อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อมาถึงโยทันไฮม์ที่นี่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง อากาศหนาวเหน็บและมืดมิด ลัฟฟี่ได้เตือนธอร์ว่าทุกคนจะมาหาที่ตาย ให้กลับไปซะ ธอร์ถามว่ายักษ์น้ำแข็งแอบเข้าแอสการ์ดได้ยังไง รัฟฟี่บอกด้วยท่าทางเย้ยหยันว่าที่แอสการ์ดมีหนอนบ่อนไส้ โลกิเตือนให้ธอร์ถอย เพราะจำนวนคนน้อยกว่ามาก แต่ธอร์ไม่ฟังและเปิดฉากโจมตี การต่อสู้ตะลุมบอนจึงเกิดขึ้น ในการต่อสู้มีเพียงธอร์เท่านั้นที่สู้ได้สบาย แต่คนอื่นๆบาดเจ็บไปตามๆกัน โวลสเต็กโดนยักษ์น้ำแข็งจับที่แขน ทำให้โดนน้ำแข็งกัด เขาเตือนทุกคนว่าอย่าโดนตัวพวกมันเด็ดขาด โลกิก็พลาดโดนจับเหมือนกัน เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น แขนของเขาเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับยักษ์น้ำแข็ง แต่กลับไม่รู้สึกเจ็บอะไร ในที่สุดทุกคนจำเป็นต้องถอยทัพ เพราะเหลือคนที่สู้ได้ไม่กี่คน แถมรัฟฟี่ยังปล่อยสัตว์ยักษ์ออกมาไล่ล่าอีกด้วย แม้ธอร์จะจัดการสัตว์ยักษ์ตัวนั้นได้ แต่ทุกคนก็ถูกล้อมหาทางหนีไม่ได้ ธอร์คิดว่าสถานการณ์แบบนี้แฮมด้าไม่มีทางเปิดประตูแน่ แต่ผิดคาดในจังหวะที่ทุกคนกำลังจะโดนลุม สะพานไบฟอสก็ทอดผ่านลงมาพร้อมกับชายคนหนึ่ง โอดินนั่นเองค่ะ ทุกคนจึงหยุดการต่อสู้ โอดินตำหนิธอร์ที่ทำอะไรโดยพละการ และกล่าวกับรัฟฟี่ขอให้เรื่องราวจบแค่นี้ แต่รัฟฟี่ปฏิเสธและประกาศสงครามกับแอสการ์ด โอดินจึงต้องรีบพาทุกคนกลับมา โอดินสั่งให้แฮมด้าวพาคนอื่นๆไปรักษา ธอร์ยังไม่หายหัวร้อน ถึงขั้นตำหนิโอดินว่าทำไมถึงไม่ร่วมมือกันจัดการพวกยักษ์น้ำแข็ง โอดินดุด่าว่ากล่าวธอร์ที่นำพาสงครามมาให้ประชาชน ซึ่งไม่ใช่วิถีของกษัตริย์ที่ดี แต่ธอร์ไม่รับฟังสิ่งที่โอดินพูดเลยค่ะ ถึงขั้นกล่าวว่าบิดาเป็นตาแก่และโง่เขลา เมื่อได้ยินดังนั้น โอดินรู้สึกเสียใจและผิดหวังกับธอร์มาก เขาจึงตัดสินใจใช้อำนาจของกษัตริย์ยึดค้อนวิเศษและพลังของธอร์คืน จากนั้นก็ส่งธอร์และค้อนมาที่โลกมนุษย์ โดยกล่าวว่าเมื่อใดที่ธอร์คู่ควรกับค้อนนี้ เขาก็จะได้พลังอำนาจกลับคืน ที่พื้นโลก เจน ฟอสเตอร์ นักดาราศาสตร์สาว กำลังใช้เครื่องวิเคราะห์จุดที่เกิดแสงออโรรา แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกลับเหลือเชื่อ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือลำแสงขนาดใหญ่พุ่งลงมาจากท้องฟ้า จุดที่เกิดขึ้นห่างจากจุดที่เจนอยู่พอสมควร เธอจึงสั่งให้ดาซี่ นักศึกษาฝึกงานรีบขับรถไปจุดนั้น แต่ด้วยความเร่งรีบทำให้เฉี่ยวชนคนเข้า ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน ธอร์นั่นเองค่ะ เขาไม่เป็นอะไรมากจึงลุกขึ้น แล้วแหงนหน้าตะโกนเรียกโอดินและแฮมด้าว ใต้เท้าของธอร์มีสัญลักษณ์ที่เกิดจากสะพานไบฟอสต์ทำให้เจนสนใจเป็นอย่างมาก ทางด้านเอริกเซวิก เพื่อนร่วมงานของเจนนั้น สงสัยในตัวธอร์ที่มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เมื่อไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับ ธอร์หันมาถามแกมข่มขู่ทั้งสามคน ดาร์ซี่จึงใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงที่ตัวเขาจนสลบไป เมื่อธอร์ฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อบุรุษพยาบาลจะเจาะเลือด เขาก็โวยวายและทำร้ายเจ้าหน้าที่หลายคน จนต้องรุมจับฉีดยาสลบถึงทำให้สงบลงได้ ทางด้านเจน เธอกำลังวิเคราะห์สิ่งที่เห็นเมื่อคืน เธอคิดว่ามันเหมือนกับสะพานเชื่อมระหว่างสองสถานที่ในอวกาศ และเมื่อได้ดูภาพถ่ายที่ถ่ายได้จึงรู้ได้ทันทีว่าธอร์คือบุคคลที่อาจจะสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ จึงพากันไปหาเขาที่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อเจนมาถึงก็พบว่าธอร์ไม่อยู่แล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะตามหาธอร์ แต่ยังไม่ทันได้ตามหาก็เจอแล้วค่ะ เธอถอยรถไปชนเขาเต็มๆ ทางด้านฟิลโคสันหลังจากลาโทนี่สตาร์ค เขาก็มายังนิวเม็กซิโกตามที่ได้รับมอบหมาย เขาก็ได้เจอสิ่งที่ตามหา นั่นก็คือค้อนโยเนียนนั่นเองค่ะ ตัดมาที่แอสการ์ด บรรดาเพื่อนๆของธอร์พยายามขอให้โลกิเข้าเฝ้าโอดินเพื่ออภัยโทษให้แก่ธอร์ แต่เขาปฏิเสธและคิดว่าสิ่งที่โอดินทำนั้นถูกต้องแล้ว เพราะธอร์นั้นมีนิสัยอวดดี หุนหันพลันแล่น และเป็นตัวอันตราย ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่กษัตริย์ในอนาคตควรจะมี จากนั้นเขาก็ลงไปที่ห้องเก็บสมบัติ มาดูสิ่งที่ยึดได้จากโยธันไฮม์ โอดินได้สั่งให้วางมันลง โอดินจะรู้ตลอดถ้ามีใครเข้ามาในห้องนี้ค่ะ เมื่อวางมันลงแล้วหันมา โลกิกลับมีสีผิวที่เหมือนกับยักษ์น้ำแข็ง โลกิได้ถามโอดินว่าตกลงแล้วเขาคือใครกันแน่ โอดินจำต้องเล่าถึงอดีตของโลกิให้ฟังค่ะ ว่าที่จริงแล้วเขานั้นเป็นบุตรของลัฟฟี่ ตอนเกิดนั้นเขาตัวเล็กเกินกว่าจะเป็นยักษ์ จึงถูกทิ้งให้ตาย โอดินจึงนำกลับมาเลี้ยงเพื่อหวังว่าสักวันจะรวมทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกัน เพื่อความสงบสุข โดยใช้โลกิที่มีสายเลือดกษัตริย์ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นอีกแล้ว เพราะคิดว่าโลกิเป็นดั่งลูกชายของเขาจริงๆ แต่โลกิไม่รับฟัง เขาเสียใจและตัดพ้อว่าโอดินมองเขาเป็นแค่สิ่งของที่ขโมยมา แล้วเก็บไว้รอวันที่จะใช้ประโยชน์ได้ จึงไม่เคยบอกความจริง หลังจากที่ผิดหวังกับธอร์ ตอนนี้โอดินยังต้องเสียใจกับโลกิ ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจของชายแก่คนหนึ่ง ทำให้ล้มลงอย่างช้าๆ แล้วแน่นิ่งไป เมื่อโลกิเห็นดังนั้นจึงเรียกทหารให้เข้ามาช่วยค่ะ ตอนนี้เจนรับธอร์มาอยู่ด้วยแล้ว เธอพาธอร์มาเลี้ยงข้าวเพื่อถามในสิ่งที่สงสัยว่าธอร์เข้าไปอยู่ในแสงนั้นได้ยังไง ธอร์ยังไม่ตอบค่ะ เอาแต่กินอย่างเดียวสงสัยหิวจัด สักพักมีชายสองคนเข้ามาที่ร้าน จากนั้นก็คุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่คล้ายดาวเทียมขนาดเล็กแต่ไม่มีใครสามารถยกได้ เมื่อธอร์ได้ยินก็รู้ทันทีค่ะว่าคือโยเนีย เขาได้ถามทางและขอให้เจนพาไปที่นั่น แล้วเขาจะบอกทุกอย่างที่เธออยากรู้ แต่เอริกห้ามเจนไว้ เขาบอกว่าธอร์นั้นอันตราย สิ่งที่ธอร์พูดทั้งโยเนีย ชื่อของธอร์เอง และสะพานไบฟอร์สนั้นเป็นเพียงนิทานที่เขาเคยได้ยินตอนเด็กๆ ในที่สุดเจนก็ต้องเชื่อเอริก ธอร์จึงได้ร่ำลาทั้งสามคนแล้วเดินทางด้วยตัวเอง แต่เมื่อทั้งสามคนกลับไปที่พัก กลับพบว่ามีกลุ่มคนกำลังจะเอาเครื่องมือและผลการวิจัยของพวกเขาไป คนกลุ่มนั้นก็คือหน่วยชิลนั่นเองค่ะ พวกเขาต้องการข้อมูลที่เจนรู้เพื่อนำไปยืนยันสิ่งที่เห็น โดยฟิลโคสันได้จ่ายค่าตอบแทนให้อย่างงาม แต่ถึงเธอจะเอาเช็คไป แต่ก็ยังไม่ตกลงอยู่ดี เพราะของพวกนี้เธอสร้างมาเองกับมือ มันประเมินค่าไม่ได้ เธอพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง จนเอริกต้องมาห้ามไว้ เพราะเรื่องนี้มันดูใหญ่เกินตัว กลัวเธอจะเป็นอันตราย ที่แอสการ์ด บรรดาเพื่อนๆของธอร์ตัดสินใจเข้าพบโอดิน เพื่อขออภัยโทษแก่ธอร์ แต่เมื่อไปถึงห้องบัลลังก์กลับพบว่าคนที่นั่งอยู่นั้นคือโลกิ เขาบอกว่าตอนนี้โอดินประชวร ถ้ามีอะไรสามารถบอกกับเขาได้ เพราะตอนนี้เขาคือกษัตริย์ ทุกคนจึงขอในสิ่งที่ต้องการ แต่ก็โดนโลกิปฏิเสธทันทีค่ะ โดยให้เหตุผลว่าคำบัญชาแรกของเขาไม่ควรเป็นการยกเลิกคำสั่งสุดท้ายของกษัตริย์องค์ก่อน ทุกคนจึงต้องออกไปด้วยความผิดหวังค่ะ ด้านเจนที่กำลังผิดหวังที่ถูกแย่งผลงานวิจัยไป บังเอิญเห็นธอร์กำลังหาพาหนะในการเดินทาง จึงอาสาไปส่ง เธอได้ถามสิ่งที่เธออยากรู้จากธอร์ แต่เขากล่าวว่าเมื่อถึงที่หมายเธอจะรู้เอง เมื่อถึงที่หมายตอนนี้ชิลได้ยึดพื้นที่ไว้แล้ว ธอร์บอกให้เจนรออยู่ข้างนอก เขาจะเข้าไปเอาโยเนียและของของเจนกลับมาให้ จากนั้นก็แอบตัดลวดกั้นพื้นที่แล้วเข้าไป เจนมองธอร์ด้วยสีหน้างงๆอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจึงได้โทรหาเอริก แล้วบอกถึงที่ที่เธอมา เธอขอโทษเอริกที่ไม่ฟังคำเตือน และบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าเอริกติดต่อเธอไม่ได้ให้มารับเธอด้วย ด้านเจ้าหน้าที่เมื่อรู้ว่ามีคนแอบลักลอบเข้ามา จึงเปิดสัญญาณเตือนภัย ธอร์ต้องจัดการกับทหารหลายคนจึงจะสามารถเข้าถึงโยเนียได้ เจ้าหน้าที่บาตันได้เล็งธนูไปที่ธอร์และถามโคสันว่าจะให้จัดการเลยไหม โคสันที่สังเกตการอยู่ที่ห้องมอนิเตอร์สั่งให้รอก่อน เพื่อดูว่าธอร์จะทำอะไร ธอร์ยิ้มอย่างดีใจที่ได้เจอกับคู่หูเก่า เขาเอื้อมมือไปดึงมันขึ้นมา แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คิด โยเนียไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ถึงเขาจะใช้กำลังทั้งหมดก็ตาม เขานึกถึงคำที่โอดินเคยพูดไว้ว่า จะสามารถครอบครองค้อนได้เมื่อคู่ควร คอสันจึงสั่งให้คนเข้าไปจับกุม ส่วนเจนนั้นถูกเอริกพาตัวกลับไปแล้ว ทั้งคู่ถกเถียงกันเพราะเจนต้องการให้เอริกไปช่วยธอร์ ตอนแรกเขาไม่เห็นด้วย แต่เมื่อโดนเจนขอร้องจึงใจอ่อน ทางด้านธอร์กำลังถูกโคสันเค้นความจริงอยู่ เขาสงสัยว่าธอร์เป็นใครจึงสามารถจัดการคนของเขาที่ฝึกมาอย่างดีได้อย่างง่ายดาย ธอร์เอาแต่นิ่งเงียบและเหม่อลอย โคสันจึงขู่ว่ายังไงสุดท้ายเขาก็จะรู้ความจริง เพราะการเค้นความลับเป็นงานถนัด จากนั้นก็ออกไปจากห้อง เมื่อโคสันออกไป โลกิก็เข้ามาหาธอร์ เขาใช้เวทมนต์ทำให้คนอื่นไม่เห็นตัวนอกจากธอร์ ธอร์ดีใจมากเมื่อเห็นโลกิ เขาขอให้โลกิพากลับไปแอสการ์ด แต่โลกิปฏิเสธและบอกว่าโอดินตายแล้ว แม่สั่งห้ามไม่ให้ธอร์กลับไปแอสการ์ดอีก ธอร์รู้สึกช็อกกับสิ่งที่ได้ยินถึงกับเสียน้ำตาค่ะ โลกิกล่าวขอโทษที่ไม่สามารถพาธอร์กลับแอสการ์ดได้ แต่ธอร์ไม่ได้โกรธหรือโทษโลกิเลยค่ะ เขากล่าวขอโทษกับทุกสิ่งที่เขาทำ และขอบคุณโลกิที่เอาข่าวมาบอก ก่อนจะกลับโลกิได้ทดสอบดึงโยเนีย แน่นอนว่ามันไม่กระดิกค่ะ ต่อมาเอริกได้มาคุยกับโคสันขอให้ปล่อยธอร์ โดยโกหกว่าธอร์มีชื่อว่า ด็อกเตอร์โดนัลด์เบรก เขาบุกมาที่นี่หลังจากที่ได้ยินว่าหน่วยชิลยึดข้อมูลวิจัยมาหมด ซึ่งเป็นผลงานทั้งชีวิตของเขา และที่จัดการหน่วยพิเศษได้เพราะใช้สเตียรอยด์ ในช่วงที่คุยกันเจ้าหน้าที่ได้ค้นหาข้อมูลของธอร์จากคอมพิวเตอร์ซึ่งตรงตามที่เอริกพูดค่ะ เขาจึงปล่อยธอร์ไป แต่ก็สั่งให้คนแอบติดตามไปเหมือนเดิม ก่อนกลับธอร์ก็แอบจิกสมุดงานวิจัยมาได้เล่มหนึ่งค่ะ เอริกพาธอร์มาที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ธอร์ขอบคุณที่เอริกมาช่วย เอริกบอกว่าที่มาช่วยเพราะเจน เธอเป็นคนดี แต่ก็ไม่ฟังใคร ธอร์บอกว่าไม่ต่างจากเขาเลย พ่อเขาเคยสอนบทเรียนให้ แต่เขาโง่เกินกว่าจะเข้าใจ เอริกบอกว่าเมื่อเห็นสายตาที่เจนมองธอร์ก็รู้ว่าเธอคิดยังไง เขาจึงขอให้ธอร์ออกไปจากเมืองนี้ โดยจะเลี้ยงเหล้าเป็นการตอบแทน แต่อยู่ดีๆการเลี้ยงเหล้ากลับกลายเป็นการดวลเหล้าซะงั้น สงสัยเพราะศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนั่นล่ะค่ะ ด้านโลกิเขาเดินทางไปที่โยทันไฮม์เพื่อพูดคุยกับลัฟฟี่โดยลำพัง ในที่สุดก็เฉลยแล้วค่ะ ว่าทำไมยักษ์น้ำแข็งจึงเข้าไปในแอสการ์ดได้ เป็นโลกินี่เองที่เปิดทางให้เข้าไป ตอนนี้เขาต้องการให้ลัฟฟี่พาสมุนไปที่แอสการ์ดอีกครั้ง เพื่อสังหารโอดิน โดยจะมอบของวิเศษคืนให้เป็นการตอบแทน รัฟฟี่ก็รับข้อเสนอค่ะ เมื่อกลับมาที่แอสการ์ด แฮมดัลถามโลกิว่าทำไมถึงมองไม่เห็นหรือได้ยินเสียงโลกิในโยทันไฮม์เหมือนกับตอนที่ยักษ์น้ำแข็งแอบเข้ามาในแอสการ์ด โลกิกล่าวว่าอาจเพราะทำงานมาหลายปีทำให้ฝีมือตก แต่แฮมดัลตอบกลับไปว่าหรืออาจจะเพราะมีคนพบวิธีที่จะปิดบังตัวตนจากเขา คือแฮมดัลเนี่ยเขาจะมีตาทิพย์สามารถส่องดูใครก็ได้ทั้งเก้าโลกค่ะ โลกิกล่าวว่าตอนนี้เขาคือกษัตริย์ และแฮมดัลสาบานแล้วว่าจะจงรักภักดี จึงสั่งว่าห้ามใครผ่านเข้าออกประตูไบฟอสเด็ดขาด ทางด้านเจน เธอกำลังนั่งคิดอะไรอยู่บนรถนอนเคลื่อนที่ สักพักก็มีคนมาเคาะประตู เป็นธอร์นั่นเองค่ะ เขาแบกเอริกมาส่ง เพราะเมาจนไม่สามารถกลับเองได้ หลังปล่อยให้เอริกนอนบนเตียง ทั้งคู่จึงออกไปคุยกันด้านนอก ธอร์ได้มอบสมุดบันทึกคืนให้เจน จากนั้นจึงเล่าถึงดาวทั้งเก้าที่อยู่คนละจักรวาล แต่เชื่อมต่อกันผ่านโยดราซิล หรือต้นไม้แกนโลก ซึ่งโลกของเราก็เป็นหนึ่งในเก้าค่ะ โดยเรียกว่ามิดการ์ด ที่แอสการ์ดเพื่อนทุกคนปรึกษากันว่าจะไปตามหาธอร์ แต่ยังไม่ทันวางแผนแฮมดาวก็เรียกพบทุกคน แฮมดาวรู้สิ่งที่พวกเขาจะทำโดยใช้ตาทิพย์ เขาต่อว่าทุกคนที่พยายามจะขัดคำสั่งโลกิ แต่จริงๆเขาอยากจะช่วยค่ะ หลังจากต่อว่าเสร็จเขาก็เดินจากไป แต่แอบเนียนเสียบดาบเปิดประตูไบฟอสไว้ให้ โลกิที่สังเกตอยู่ เมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบไปหาแฮมดาวทันที เมื่อโลกิมาถึงทุกคนก็ไปหมดแล้ว แฮมดาวได้ถามว่าโลกิพาพวกยักษ์น้ำแข็งมาที่แอสการ์ดได้ยังไง โลกิจึงได้เฉลยว่าประตูไบฟอสไม่ใช่ทางเข้าทางเดียว จากนั้นโลกิก็สั่งปลดแฮมดาวออกจากการเป็นนายทวาร เพราะขัดคำสั่งกษัตริย์ แฮมดาวเมื่อไม่ได้รับใช้โลกิแล้วจึงเหวี่ยงดาบโจมตีทันที แต่โดนแช่แข็งจากอุปกรณ์วิเศษของยักษ์น้ำแข็งก่อนค่ะ ส่วนเพื่อนของธอร์นั้นในที่สุดก็ตามหาธอร์จนเจอ ทุกคนชวนให้ธอร์กลับไปด้วยกัน แต่ธอร์ตอบปฏิเสธไปเพราะยังจำในสิ่งที่โลกิบอกได้ ซิดจึงได้บอกความจริงทุกอย่างให้ธอร์ฟังค่ะ ว่าโอดินยังไม่ตายเพียงแค่สลบไสลไม่ได้สติเท่านั้น แต่บทสนทนาก็ต้องจบลง เมื่อโลกิส่งเดสทรอยเยอร์มาสังหารพวกเขา ตอนนี้ธอร์เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถร่วมสู้กับทุกคนได้ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือช่วยพาคนที่อยู่ในเมืองนี้ไปที่ปลอดภัย ซิดให้คนอื่นล่อเดสทรอยเยอร์ไว้ จากนั้นเธอก็หาจังหวะเสียบดาบเข้าไปที่คอของมัน แต่เดสทรอยเยอร์ไม่เป็นอะไรเลย และโจมตีกลับจนทั้งสี่คนบาดเจ็บ ซิดตัดสินใจที่จะต่อสู้แลกชีวิต แต่ธอร์มาห้าม แล้วบอกให้ทุกคนกลับไปที่แอสการ์ด เพราะเขามีแผน แต่แผนของธอร์นั้นบ้ามากค่ะ เพราะเขาบอกให้เอาชีวิตเขาคนเดียว เพราะชาวเมืองและคนอื่นๆไม่เกี่ยวข้องด้วย โลกิจึงสั่งให้เดสทรอยเยอร์ฟาดมือไปที่หน้าธอร์เต็มๆ จนกระเด็นไปไกล เจนรีบวิ่งเข้าไปหาธอร์ ธอร์กล่าวกับเจนว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้ว จากนั้นเขาก็สิ้นใจค่ะ ตอนนี้ธอร์คู่ควรแล้ว โยเนียได้พุ่งทะยานกลับมาสู่มือของธอร์อีกครั้ง จากนั้นเขาก็กลายร่างเป็นเทพเจ้าสายฟ้าคนเดิม ธอร์เข้าต่อสู้และจัดการกับเดสทรอยเออร์ได้ ฟิลโคสันได้เข้ามาหาธอร์และขอให้บอกความจริงเรื่องของเขา ธอร์ได้กล่าวว่าเราทั้งคู่ต่อสู้เพื่อปกป้องโลก ต่อแต่นี้ไปถือว่าเราเป็นพวกเดียวกัน ถ้ายอมคืนของที่เอาไปจากเจน ฟิลโคสันสัญญาว่าจะมอบของทุกอย่างคืนให้ โลกิเมื่อเห็นว่าธอร์ยังไม่ตาย ก็รีบเปิดสะพานให้ยักษ์น้ำแข็งบุกเข้าไปสังหารโอดินทันที ธอร์ตะโกนเรียกให้แฮมด้าวเปิดประตู แน่นอนค่ะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะแฮมด้าวถูกแช่แข็งอยู่ แต่เมื่อธอร์ตะโกนเรียกเรื่อยๆ เขาก็รู้สึกตัวและหลุดจากการแช่แข็ง เขาใช้พลังที่เหลืออยู่เปิดประตู ธอร์ล่ำลาเจนและสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอ จากนั้นจึงเดินทางกลับไปที่แอสการ์ด เมื่อถึงจุดหมายธอร์บอกให้คนอื่นๆ พาแฮมด้าวไปที่ห้องพยาบาล ส่วนเขาจะไปจัดการโลกิ ลัฟฟี่บุกเข้าไปที่ห้องของโอดิน ราชินีพยายามขัดขวางแต่ก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ในขณะที่รัฟฟี่กำลังจะสังหารโอดินนั้น โลกิได้เข้ามาสังหารรัฟฟี่จากด้านหลัง จากนั้นจึงเข้าไปช่วยมารดาของตน เธอสวมกอดและขอบคุณโลกิที่ช่วยบิดาไว้ โลกิสัญญากับมารดาว่าจะทำลายโยธันไฮม์ให้สิ้นซาก แต่ไม่ทันไรธอร์ก็ปรากฏตัวค่ะ เขาได้เล่าความจริงทั้งหมดให้มารดาฟัง โลกิใช้จังหวะทีเผลอ ใช้พลังของคทาซัดธอร์จนกระเด็นออกไป จากนั้นก็เดินทางไปเปิดไบฟอสทิ้งไว้ตามที่แฮมด้าวเคยพูดไว้ เพื่อทำลายโยธันไฮม์ค่ะ ธอร์พยายามเข้าขัดขวาง เขาถามโลกิว่าทำเช่นนี้ทำไม โลกิจึงได้บอกสิ่งที่เขาคิดไว้ทั้งหมดค่ะ เขาต้องการพิสูจน์ให้โอดินเห็นว่าคู่ควรที่จะครองบัลลังก์โดยการช่วยโอดินจากลัฟฟี่และทำลายโยธันไฮม์ ธอร์ได้เตือนสติโลกิว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่บิดาต้องการ โลกิได้พูดถากถางธอร์ว่าทำไมจึงเปลี่ยนไป ตอนนั้นสิ่งที่ธอร์ต้องการก็เป็นแบบเดียวกันกับเขา แต่ตอนนี้ธอร์เปลี่ยนไปแล้ว ธอร์เข้าไปจัดการกับโลกิ แต่ก็ไม่สามารถปิดประตูไบฟอสได้ เขาจึงตัดสินใจทำลายสะพานซึ่งเป็นแหล่งพลังงาน โลกิแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าธอร์จะกล้าทำแบบนี้ เขาเตือนธอร์ว่าถ้าทำลายสะพานจะไม่มีทางกลับไปที่โลกได้อีก แต่ธอร์ไม่ฟังค่ะ เขากล่าวขอโทษเจนและฟาดค้อนลงไปเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นจังหวะที่โลกิเข้าโจมตีพอดี แรงระเบิดทำให้ทั้งคู่กระเด็นออกไป โลกิเกือบตกลงไปในอวกาศ แต่ดีที่โอดินซึ่งตอนนี้ตื่นจากการหลับไหลจับมือไว้ทัน โลกิบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อโอดิน หวังว่าโอดินจะเข้าใจ แต่โอดินส่ายหน้า โลกิเสียใจมาก เขาปล่อยมือยอมให้ตัวเองตกลงไปในหลุมดำแล้วหายไป ทางด้านเจนนั้นได้ยืนอยู่ตรงที่ธอร์จากไปอยู่พักใหญ่ เพราะหวังว่าธอร์จะกลับมา แต่เขาก็ไม่ได้กลับมาค่ะ หลังจากจบเหตุการณ์ในวันนั้น แอสการ์ดได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของธอร์และการตื่นของโอดิน แต่ธอร์ไม่ได้รู้สึกสนุกกับงาน เพราะเสียใจกับการจากไปของโลกิและคิดถึงเจน เขาออกมาด้านนอกตรงที่โอดินยืนอยู่ โอดินกล่าวว่าธอร์จะเป็นกษัตริย์ที่ดี ซึ่งธอร์ก็กล่าวกลับไปว่าไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่ดีเท่าโอดินอีกแล้ว และเป็นพ่อที่ดีด้วยค่ะ ตอนนี้ธอร์เข้าใจในสิ่งที่โอดินต้องการจะสอนในตอนนั้นแล้ว เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ธอร์เดินไปหาแฮมด้าวและถามเขาว่าเห็นเจนหรือไม่ เขาตอบว่าเห็น และตอนนี้เธอกำลังหาวิธีเดินทางมาหาธอร์ เรื่องราวก็จบลงอย่างสวยงามค่ะ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยค่ะ กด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 